สวัสดีครับพี่น้องชาวสวน ผลไม้หลากไม้ทุกผู้ทุกคนนะครับ ที่ได้ติดตามชมครับมื้อนี้กะ กับก็ช่องอีสานอ้อมทีป ครับมื้อนี้ก็ตรงกับวันที่ เจ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับพามีน้อง อ่ามาเบิ่ง สวนเงาะนะครับ เงาะสวนตะไลนะครับ ซึ่งเงาะนี่ก็ เริ่มออกดอกมาไปปลาย ต้น มีนานะครับมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับอันนี้ก็วันที่เจ็ดก็เดือนกว่าๆแล้วนะครับเนาะก็หลังจากออกดอกก็เริ่มที่ ติดหน่วย นะครับ ติดหน่วยติดผลแล้ว นะครับกับบ่ทันได้ใหญ่นะครับ ครับมื้อวานนี้ก็ได้ฉีดพวกแคลเซียมโบรอนนะครับกับ อ่ายาเชื้อรานะครับป้องกันเชื้อราดำ ให้กับผลิตผมนี่ครับ ที่ด่างๆอยู่นี่นะครับก็ที่เป็น ไอ้แคลเซียมโบรอนนะครับหมูนี่เป็น มันติดนะครับผสมป้องกันไว้นะครับ นี่แหละครับ กำลังติดหน่วยนะครับต้นนี้ ต้นดกครับ ดกทุกต้นครับที่นี่ เอ่ออยู่สวนนี่ก็ประมาณสิบหกหน่วยสิบหกต้นนะครับอายุได้สี่ปีกว่าๆนี่แหละครับ ปีนี้แหละเป็นปีติดปีที่แล้วสามปีนั่นก็ติดอยู่ครับ แต่ว่าติดบ่หลาย เป็นบางต้นเพราะอากาศปีที่แล้วนี่ฮ้อนครับโลนเบิด ให้น้ำบ่ได้นะครับช่วงนี้ให้น้ำครับ ถ้าแดดนี่ผมจะให้ซุกมือ นะครับพอติดหน่วยเลยให้ซุกมือ ถ้ามันเพราะว่าช่วงนี้แดดแห้งเหลือเกินนะครับเนาะก็จะให้อยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมง นะครับ ถ้า บ่ถึงขั้นมันแฉะหลายเนาะครับ ให้หนึ่งชั่วโมงนะครับ นี่ครับลูกกำลัง ติด หลายอยู่ครับ พาพี่น้องเบิ่งนะครับเนาะทุกต้น นะครับให้เบิ่งไปเรื่อยๆนะครับบางคนก็อยากเห็นการพัฒนาการหลังจากเขาให้น้ำนะครับให้น้ำซุมือได้ครับนี่ นี่ครับมันก็จะพัฒนาของมันไปนะครับ ครับลูกบางต้นก็กำลังเริ่ม ติดแน่นะครับ จะติดทุกต้นครับ เนี่ยแต่ว่าต้นที่ติดหลายมีช่วงหนึ่งนะครับ ตอนเป็นดอกบางต้นนั่นที่มันกำลังเป็นดอกบานๆฝนตก นะครับฝนตกลงมากก็เฮ็ดให้บ่ค่อยติดครับนี่จังต้นนี่ มันบ่ค่อยติด นะครับ บ่ค่อยติดแต่ว่าก็พอเบิ่งได้นะครับนี่เป็นบางงาบางกิ่งบางกิ่งมัน อันนั้นแล้วมันก็ติด นะครับ ให้น้ำอยู่ครับตอนนี้ ต้องต้องเล็งน้ำมันแน่นะครับตอนนี้มันกำลังที่จะเลื่อนจังน้อยก็จะได้หาไม้ค้ำแล้วครับมูนี่ เพราะต้นปีหน้าจะต้องที่ได้ตัดออกนะครับเนาะเพราะมันลงกับดินแล้ว นี่แหละครับ เกี่ยวกับเงาะของจังหวัดบุรีรัมย์เฮาภาคอีสานนะครับ ปลูกเงาะได้ผลนะครับ ผลไม้ทุกอย่างเนาะครับพี่น้องถ้าเฮาฮู้เกี่ยวกับศึกษาการพัฒนาของมันว่าวิถีของมันมันเฮ็ดแบบใดนะเฮาก็จะได้รู้เรียนรู้โดยตัวของเฮาเองเนาะครับบ่ว่าสิอยู่จังหวัดใดล่ะครับ ผลไม้ทุกอย่างเนาะครับถ้าเฮามีการดูแลที่ดีนะครับ แล้วก็มีน้ำที่พอเพียงนะครับ รู้จักวิธีการให้น้ำนะครับนี่ มันก็จะใหญ่นะครับ ต้นนี้เป็นหลังเขาครับ ที่ว่ามันแตกยอดมาผมคิดว่ามันสิบ่ติด ก็เลยให้น้ำให้น้ำปรับเลย มันแตกดอกซ้อนใบขึ้นมาเลยเนี่ยครับ แตกนะครับ ก็ติดทุกต้นนะครับเนาะก็เบิ่งครับปีนี้เบิ่งฝนสิมาช่วงใดแน่นะครับที่ให้ผลผลิตมันดีนะครับนี่ครับปลูกเงาะนี่ปลูกง่ายครับ แต่ว่าก็ง่ายบ่ถึงขั้นว่าง่ายที่นั่นต้องดูแลมันไอ้ความปลูกง่ายหมายความว่ามันทนนะครับ ปลูกปั๊บเขาก็ให้พวกปุ๋ยอย่าลืมคือที่สุดคือปุ๋ยคอกนะครับ ปุ๋ยขี้งัวนี่ หลังจากเก็บเกี่ยวเขาก็ปีหนึ่งเขาก็ให้สองเทียนะครับเนาะปลายฝนต้นหนาวคือเขาว่าน่ะนี่ครับ <coughs> นี่แถวทั้งนี้ก็ดกคือกันครับพี่น้องเป็นเงาะภาคอีสานของเฮาเนาะครับเนาะพี่น้องได้เห็นว่าภาคอีสานของเฮานี่ที่ปลูกหยังบ่ได้ปลูกได้ครับอยู่สวนนี่ก็ปลูกทุเรียนแต่ว่าบ่ติดหรอกครับมันเป็นปีที่สี่คือกัน <coughs> ติดอยู่ต้นละหน่วยนี่แหละเห็นสิซ้ำนิ้วโป้แล้วทรงๆที่เห็นหน่วยมันล่ะล่ะนะครับคันมันนั่นมากก็พอได้ได้ชิมแน่ว่ารสชาติมันสิเป็นจังไดนะครับเนาะนี่ครับเงาะนี่แหละครับลูกกำลังเอ่อบ่ทันได้ถึงโป้มือนะครับเราก็ฉีดไปเรื่อยๆครับเราต้องบำรุงมันน้ำแน่เนาะครับเนาะนี่ครับเบื้องต้นมันต้นบ่ทันได้ใหญ่ครับเพราะเพราะถ้าเราปรับเราก็ต้องแต่งบ่ให้มันขึ้นสูงนะครับให้มันอยู่ในระดับที่เราสิเอาง่ายนะครับแต่งกิ่งหลังจากนั้นเราต้องแต่งกิ่งนะครับแต่งกิ่งหมายความว่าหลังจากที่มันให้ผลผลิตเราต้องตัดนะครับนี่สมมุติว่าเราจะเอากิ่งนี้นะครับเนาะสมมติว่ากิ่งนี้มันเป็นไงเราก็ต้องตัดนี่เลยครับทุกกิ่งครับถ้าเราบ่ตัดแล้วมันสิยอดมันออกมามันสิเป็นพุ่มเป็นพุ่มแล้วมันสิบ่เฮ็ดให้เกิดติดหน่วยติดหยังนะครับบ่ติดดอกเลยมันถ้าเป็นเป็นพุ่มอันนี้เราแต่งมามันจะเป็นกิ่งของมันขึ้นมาแต่งหนึ่งมันจะได้สามกิ่งนะครับครับ นะครับ ให้พี่น้องได้เห็นนำกันเนาะครับเนาะ จากสวนตาลัยนะครับ พิกัดก็อยู่ที่ ตำบลดอนอาล่างนะครับอำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ นะครับ เดี๋ยวเป็นหน่วยเป็นอย่างแล้วสามารถมา เยี่ยมมาชิมได้นะครับเนาะดูฟังลงเงาะภาคอีสานเขาที่เป็นอย่างไรรสชาติ เออกับแถวจันทน์เขามันเป็นอย่างไรบ่นะครับ นี่นะครับให้พี่น้องของเขาได้เห็น ได้พอกันเนาะครับเนาะได้พบกับ ผลไม้หลากไม้หลายสิ่งหลายอย่างที่ปลูกไว้ ในภาคอีสานของเขาครับ นี่แหละครับ นี่กระท่อมอยู่ เฮ็ดไว้ รถลบห่อนมันบ่ลบบ่ได้หรอกครับห่อนอยู่ในกระท่อมมันห่อน มีต้นหมากรากไม้ก็ปลูกไว้หลาย นะครับก็ฝากให้พี่น้องติดตามนะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำกันนะครับจากช่องอีสานอ้อมทีปหรือสวนตาไลนะครับ เออไร่สวนตาไล นะครับนี่ก็ฝากพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพี่น้องไว้แค่นี้ก่อนนะครับเนาะไว้คลิปหน้าค่อยพอกันใหม่ให้พี่น้อง สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ ก็สวัสดีเนาะครับเนาะสวัสดีครับ